สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะชวนเพื่อนๆมาส่องพระด้วยกันนะครับซึ่งพระที่เราจะส่องวันนี้นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับทั้งสามองค์เลยนะครับของวัดอินทรวิหารจังหวัดกรุงเทพนะครับได้มานานแล้วนะครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนให้มานะครับเราลองมาดูองค์แรกกันก่อนเลยนะครับองค์นี้จะเป็นสมเด็จวัดอินทร์ผงวิเศษบรรจุรุ่นบูรณะอุโบสถวัดอินทรวิหารกรุงเทพนะครับไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะใช้แว่นขยายนะครับ เดี๋ยวดูองค์นี้บ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาแกะองค์นี้ก่อนเลยนะครับ เช่นเคยครับเนี่ยนะครับกล่องก็จะฟิตนิดนึงนะครับ ถ้าหากว่าเอานี่จิกนี่ก็นานเลยนะครับกว่าจะออก นะครับ เวลาคว่ำก็ระวังด้วยนะครับก็เอามือรองไว้นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วดันนะครับ นี่นะครับก็หลุดแล้วครับง่ายๆครับนี่นะครับองค์พระนะครับ สวยอยู่นะครับสภาพเก่าเก็บนะครับ นี่นะครับก็ไล่ดูมวลสารไปด้วยกันเลยนะครับ นี่จะเป็นช่วงลำตัวนะครับ ช่วงแขน นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณฐานแล้วนะครับ นี่นะครับไล่ดูตรงขอบอย่างตรงนี้นะครับถ้าสมมติว่า มีรอยแตกอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะดูก่อนเลยนะครับว่ารอยแตกกับเนื้อที่อยู่ปัจจุบันนะครับ จะแตกต่างกันเยอะไหมนะครับแต่รุ่นนี้ผมไม่ไม่ทราบนะครับว่าออกมาปีพศอะไรนะครับไม่ทราบประวัติเหมือนกันนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับถ้าหากว่าใครทราบประวัติก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่ารุ่นบูรณะอุโบสถวัดอินทร์นะครับผงวิเศษบรรจุนี้นะครับสร้างเมื่อปีพศอะไรนะครับถือว่าท่านที่ให้ข้อมูลก็เป็นวิทยาทานนะครับผมก็มาส่องให้ดูอย่างเดียวเลยนะครับบางรุ่นก็รู้บางรุ่นก็ไม่รู้นะครับเราก็ส่องไปด้วยกันนะครับถือว่าเป็นคลิปชวนเพื่อนส่องพระนะครับอย่างกล้องขนาดเล็กแบบนี้นะครับบางทีก็ไม่ไม่อาจที่จะระบุได้ชัดเจนนะครับว่าองค์เนี้ยใส่มวลสารอะไรไปบ้างนะครับหรือว่ามวลสารที่เราเห็นเนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับอาจจะต้องใช้กล้องขยายใหญ่ๆนะครับอย่างเช่น หนึ่งพัน เอ็กซ์ หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ อะไรพวกนี้นะครับ นะครับสีแดงๆก็น่าจะเป็น ด้ายมากกว่านะครับที่ติดมากับองค์พระนะครับด้ายกล่องนะครับ นะครับก็ ก็ไล่จากข้างบนมาเลยนะครับ เป็นช่วงลำตัวนะครับ ช่วงแขนช่วงพระหัตถ์นะครับ เข่าแล้วก็ ฐานชั้นที่สามนะครับ ฐานชั้นที่สอง ฐานชั้นที่หนึ่งนะครับ นะครับตรงฐานชั้นที่หนึ่งก็จะมีรอยตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเจอรอยแตกรอยแยกอะไรพวกนี้ผมก็จะดูตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ดูเนื้อข้างในนะครับกับเนื้อข้างนอกว่า มีความแตกต่างกันยังไงบ้างอะไรพวกนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยอันนี้ก็มีรอยแตกเหมือนกันนะครับ ก็จะดูรอยพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็ประกอบกันไปนะครับ นะครับก็ค่อยๆไล่ไปเลยนะครับหันมาส่องด้านข้างบ้างนะครับไล่ขึ้นไปเลยนะครับ นะครับก็ส่องด้านข้างนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าอันนี้เราใช้กล้องตั้งถ่ายไปด้วยนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเห็นกันด้วยหรือเปล่านะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับไล่ไปเลยครับ นะครับมวลสารที่เราเห็นนะครับก็จะมีความใกล้เคียงกันเลยนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นสมเด็จวัดอินทร์ รุ่นผงบรรจุวิเศษนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับทราบประวัติหรือว่าทราบข้อมูลของรุ่นนี้นะครับว่าสร้างปีพศอะไรก็ คอมเมนต์มาเป็นวิทยาทานบอกกับ เพื่อนๆได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูองค์นี้ต่อกันบ้างนะครับองค์นี้นะครับจะเป็นพิมพ์เส้นด้ายสามชั้นหลวงปู่ภูจันทเกสโลนะครับรุ่นฉลองอุโบสถวัดอินทรวิหารบางขุนพรหมจังหวัดกรุงเทพนะครับ องค์นี้ก็ไม่มีพศแล้วนะครับถ้าท่านใดทราบพศนะครับก็คอมเมนต์มาเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆได้นะครับ นี่นะครับผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าทั้งสามองค์เนี้ยได้มาประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับสำหรับใครที่มีพระสมเด็จนะครับที่นิยมกันเลยนะครับก็จะมีพิมพ์พระประธานนะครับหรือว่าพิมพ์ใหญ่พิมพ์เส้นด้ายแล้วก็พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับที่เขาเรียกว่าถ้ามีสามองค์นะครับใหญ่ได้ดีนะครับอ่าโอเคเดี๋ยว เนี่ยมาก่อนนะครับด้านหลังกล่องนะครับก็จะมีปั๊มด้วยนะครับวัดอินทรวิหารบางขุนพรหมกรุงเทพนะครับผมดันองค์พระออกมาก่อนนะครับ นะครับด้านหลังนะครับนี่ด้านหน้านะครับ ให้ดูด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะครับดูไปพร้อมๆกันนะครับ ก็เป็นการ ชวนเพื่อนๆพระดูโดยคร่าวๆนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าการส่องแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นกันชัดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆเลื่อนกล้องแล้วกันนะครับ มาดูด้านหลังองค์พระกันบ้างนะครับ นะครับเป็นหมึกสีน้ำเงินนะครับ รุ่นฉลองอุโบสถวัดอินทร์นะครับ นะครับก็ดูมวลสารด้านหลังองค์พระใกล้ๆกับ ตาปั๊มบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขอบตรงนี้กันบ้างนะครับ มาดูตรงนี้กันบ้างนะครับ โดยคร่าวๆนะครับสำหรับพิมพ์เส้นด้ายสามชั้นหลวงปู่ภูนะครับองค์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูองค์นี้บ้างนะครับองค์นี้จะเป็น พิมพ์เส้นด้ายรุ่นเพิ่มทรัพย์วัดอินทรวิหารนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้วนะครับก็ผ่านมายี่สิบสี่ปีแล้วนะครับ ถ้าแน่นมากก็ค่อยๆแงะก่อนนะครับ ออกแล้วครับ ก็ ค่อยๆใช้นิ้วดันออกมานะครับ โอเคเรียบร้อย นี่นะครับด้านหน้าองค์พระ นี่เป็นด้านหลังนะครับ เขียนว่าสามเก้าห้าเก้าเก้าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูก่อนอ่าครับ สามเก้าห้าเก้าเก้านะครับน่าจะเป็นจำนวนนะครับนี่ครับดูด้านหน้าด้านหลังนะครับ ด้านบน ด้านล่าง ข้างซ้ายข้างขวานะครับ ก็พลิกกันไปเลยนะครับ พิจารณากันให้ทั่วนะครับองค์พระนะครับก็จะใกล้เคียงกันเลยนะครับสำหรับสององค์นี้นะครับแต่ว่าเนื้อหรือว่ามวลสารหรือว่าสีขององค์พระก็จะดูแตกต่างกันหน่อยนะครับไล่ดูซุ้มองค์พระก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ดูตั้งแต่พระเกศนะครับ มาพระพักตร์นะครับก็ไล่มาเลยนะครับจากพระเกศนะครับพระพักตร์พระอุระนะครับ พระชานุนะครับเข่านะครับองค์นี้ก็อายุยี่สิบสี่ปีแล้วนะครับสำหรับองค์พระนะครับยี่สิบสี่ปีเนื้อหรือว่ามวลสารก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับจะปั๊มคำว่าวัดอินทรวิหารนะครับ ถ้าเจอพวกรอยพวกนี้ก็จะดูก่อนนะครับ ว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ไม่เชิงว่าดูตำหนิอะไรนะครับ ส่องพระก็ ส่องให้มีความสุขนะครับอย่าไปหาตำหนิท่านเยอะนะครับส่องให้ดูว่าเอ๊ะตอนนี้ เนื้อองค์พระมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเรามั่นใจนะครับว่า ได้มาแท้ได้มาจากวัดได้มาจากมือพระอะไรเนี่ยนะครับมาดูเนื้อองค์พระมาดูประสบการณ์อะไรพวกนี้นะครับหรือว่าการเก่าเก็บกับการเก่าใช้นะครับก็จะไม่เหมือนกันนะครับสีของเนื้อองค์พระก็ จะแตกต่างกันกันออกไปนะครับอย่างเช่นพระที่เกิดจากการใช้มีการห้อยแขวนคอแล้วเนี่ยพระองค์นั้นนะครับสีเนื้อพระก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับเพราะว่ามาจากอุณหภูมิในร่างกายเราบ้างนะครับหรือว่าเหงื่อหรือว่าสภาพอากาศบ้างนะครับแต่ถ้าหากว่าพระเก่าเก็บเนี่ยก็ต้องดูอีกนะครับว่าเก็บไว้ในที่ร้อนหรือเปล่านะครับบางทีเก็บไว้ในบ้านนะครับแดดร้อนจัดมีความอบอ้าวอะไรพวกนี้นะครับพระเนื้อผงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะแตกหรือว่ายุ่ยได้นะครับจะไม่เหมือนพระเหรียญนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นการชวนเพื่อนๆนะครับมาส่องพระด้วยกันนะครับในกิจกรรมยามว่างหรือว่าในวันหยุดนะครับแล้วก็มาดูความเปลี่ยนแปลงขององค์พระที่เราได้เก็บไว้นะครับว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับเนื้อหรือว่ามวลสารนะครับสีมีการเปลี่ยนแปลงไปไหมนะครับก็มานั่งย้อนดูนะครับว่าผ่านมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วองค์พระเป็นยังไงกันบ้างนะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ